ขสมกได้จัดเตรียมรถโดยสารประจำทางให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน หากรถร่วมโดยสารขสมกหยุดให้บริการ หลังไม่ได้ปรับขึ้นค่าโดยสาร สาม บาทตามข้อเรียกร้อง ซึ่งประชาชนก็มองว่าการปรับขึ้นราคาที่ หนึ่ง บาท น่าจะเหมาะสมแล้ว ขณะเดียวกันก็ต้องการให้รถร่วมบริการพัฒนาการให้บริการ และปรับปรุงสภาพรถให้พร้อมใช้งานมากขึ้นด้วย ติดตามได้จากรายงานของคุณพรสุดาสงวนสุขค่ะ
รถเมล์ขสมกที่วิ่งให้บริการวันละกว่า สามพัน คัน โดยยังไม่มีการปรับค่าโดยสาร ขณะที่รถร่วมบริการขสมกได้รับการอนุมัติจากกระทรวงคมนาคมที่เตรียมปรับราคาขึ้นอีก หนึ่ง บาทในวันพรุ่งนี้โดยประชาชนที่รอใช้บริการรถโดยสารประจำทาง ทราบข่าวการเตรียมปรับขึ้นค่าโดยสารของรถร่วมบริการแล้ว เตรียมสำรองเส้นทางเพื่อแก้ปัญหาในการเดินทาง และหากรถร่วมหยุดให้บริการเนื่องจากปรับขึ้นค่าโดยสารไม่ได้ตามข้อเรียกร้อง
ไม่ไม่กลัวนะครับ ก็คือว่าก็มั่นใจในการรับมือของขสมกครับ ถ้ารถร่วมไม่มีอย่างเงี้ยเราก็สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางไปใช้ของขสมกได้ มั่นใจเขามีรถรองรับครับ อืมไม่น่าจะส่งผลกระทบครับ แต่ว่าการขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีการแบบว่าปรับปรุงเรื่องการบริการ ความสุภาพของพนักงานอะไรประมาณเนี้ย จะดีขึ้นหน่อย มันจะดีขึ้น
ใช่ รถธรรมดานะ
ขณะที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพได้เตรียมรถขสมกรองรับให้บริการประชาชนเพิ่มเติม
สูงมาก ห้าสิบตันกับ
หากรถร่วมโดยสารขู่หยุดให้บริการทางเส้นทางปกติและเส้นทางที่รถร่วมโดยสารวิ่งให้บริการ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชน ขณะเดียวกันยืนยันว่าขสมกยังไม่มีนโยบายปรับอัตราค่าโดยสารใหม่
ซึ่งก็คงจะต้องเอ่อจัด รถไปเสริมในเส้นทางที่เอกชนเขาไม่วิ่งนะคะเพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน รับประกันได้ก็คงว่าทั้งขสมกแล้วก็กรมการขนส่งทางบกเนี่ยได้หารือกันแล้วล่ะนะคะแล้วทางกรมการขนส่งทางบกเองเนี่ยก็มีการประสานงานกับรถกลุ่มอื่นที่จะไปวิ่งเสริมให้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาหยุดวิ่งจริง ก็มีรถให้บริการอยู่นะคะค่าโดยสารใช่ไหมโอ้คงไม่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าวันนี้ถ้าขสมกร่วมมือกับรถร่วมและปรับค่าโดยสารพร้อมกันเนี่ยประชาชนก็เดือดร้อนเพราะฉะนั้น
การปรับขึ้นค่าโดยสารของรถร่วมขสมกจาก แปด บาทเป็น เก้า บาทสำหรับรถธรรมดาและรถปรับอากาศจากราคาเริ่มต้น สิบเอ็ด บาทถึง สิบสอง บาทเพิ่มเป็น สิบสอง บาทถึง สิบสาม บาทซึ่งน่าจะช่วยลดภาระต้นทุนของผู้ประกอบการได้บ้างขณะเดียวกันต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชนผู้บริโภคที่ต้องเผชิญกับปัญหาค่าครองชีพต่างๆที่สูงขึ้นด้วย พรสุดาสงวนสุขรายงาน